สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครัววิกินเที่ยวทัวร์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาล้างเครื่องซักผ้านะคะ มาถอดอุปกรณ์เครื่องซักผ้าตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่ามันสกปรกแค่ไหนนะ ก็แงะตัวจุกข้างบนก่อนเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าแบบ2ถังนะคะ เห็นความสกปรกแล้วไหม ใช้แรงนิดนึงนะทุกคน นี่คราบสกปรกมาก เดี๋ยวต่อไปแกะอีกนะ อันนี้ต้องใช้อุปกรณ์แล้วนะคะ ดูสิ
เบอร์10
กุญแจเบอร์10
กุญแจเบอร์10สุดๆเลย
กุญแจหรือประแจ
ประแจอ่ะ
กุญแจ
อ่า
เบอร์10
ต่อไปเราก็จะใช้เป็นประแจเบอร์10นะคะ หมุนน็อตตรงกลาง ออกปุ๊บ
แล้วก็ดึงใหญ่ๆขึ้นมา
อ่าถูก
จะเห็นท่อน้ำก็ได้
อ่าเก่งมาก
ไงท่อน้ำสกปรก
แล้วก็แกะเอาดึงออกมาได้เลย แล้วก็โอ้โหนี่ทุกคน สกปรกสุดๆไปเลยนะ
มันมีท่อน้ำด้วยท่อน้ำ
โอ้โหเดี๋ยว อันนั้นก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นรูน้ำทิ้งนะคะ นี่สกปรกแค่ไหนทุกคนดู เราต้องทำความสะอาดกันบ้างนะ อันนี้คือแบบ พูดตามตรงเลยว่าไม่เคยทำเลยนะใช้มา
มันมีทรายด้วย มันมีทรายด้วย
5 ปีแล้ว แต่ที่ว่าที่จริงอันนี้มันเป็นเครื่องของแม่นะ ก็คือปกติเนี่ยก็คือจะใช้เป็นเครื่องซักผ้าถังเดี่ยวนะ
มีทรายด้วย
แต่ทีนี้มันพังก็เลยเอาของแม่มาใช้นะคะ แล้วก็ไม่เคยล้างเลยนะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันค่ะ ถังซักผ้าสกปรกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสาเหตุของกลิ่นอับผ้าไม่สะอาดด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำความสะอาดกันบ่อยๆนะคะ ใช้เป็นสกอตไบรท์ล้างจานนะ แต่ว่ามันเป็นสกอตไบรท์ที่แบบเน่าแล้วนะ ก็เอามาขัดได้เลยค่ะ ใส่น้ำยาล้างจานลงไปนิดนึงก็ได้นะ
แม่หวาหมุนตัวอย่างนี้มันไม่ได้อ่ะ
เหรอ ลองใหม่
ถ้าใช้สกอตไบรท์มันก็จะขัดมันมือดีนะทุกคน ถ้าเกิดใครใช้ เป็นพวกแบบแปรงก็ได้เหมือนกันนะ พวกแปรงซักผ้าอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ที่คราบที่เห็นเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบ มันเป็นแบบนุ่มๆอ่ะทุกคน มันไม่ได้ต้องออกแรงเยอะมาก แล้วก็เป็นพวกคราบตะกันนะคะ ทุกคน มันเป็นแบบแข็งๆคราบหินปูนอะไรอย่างเงี้ย นี่ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลย ตรงนี้เนี่ยมัน อันใหญ่เนาะ มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงนะคะ อยู่บ้านก็ทำความสะอาดได้นะ ในส่วนข้างในนะคะ เราก็จะใช้เป็นแปรงซักผ้านะคะ ลงเข้าไปขัดนะ ก่อนที่เราจะขัดเนี่ย เราก็ใส่น้ำยาด้วยนะ เป็นสบู่อาบน้ำก็ได้นะคะ ซันไลต์ก็ได้ ยาล้างจานอะไรได้หมดนะ ก็ประมาณสักเดือน2เดือนนะคะก็ทำความสะอาดสักทีนึงก็ได้ค่ะมันจะได้สะอาดอยู่เสมอเนาะแล้วผ้าก็จะได้ไม่มีกลิ่นอับนะคะ ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าไปมันก็จะได้หอมๆนะ ในเนี้ยก็คือแปรงมันเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวอันนี้ต้องใช้เป็นตัวสกอตไบรท์แทนนะถูข้างใน เข้าไม่ได้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เปิดน้ำล้างเลยค่ะ นี่ข้าวสกปรกก็ออกไปแล้วนะ ส่วนในตรงท่อน้ำทิ้งนะคะอันนี้ก็คือมันยังไม่ได้สะอาดหมดนะเพราะว่ามือเราล้วงไปได้ไม่ลึกพอนะทีนี้ก็จะมาทำแบบ DIY ง่ายๆเลยก็คือเอาตะหลิวมานะแล้วก็เอาสกอตไบรท์นะคะรัดหนังยางที่ปลายตะหลิวนะแล้วเราก็จะได้ล้วงเข้าไปแล้วก็ถูถูถูวนๆนะแล้วก็อย่าลืมใส่น้ำยาล้างจานเหมือนเดิมด้วยนะคะมันจะได้สะอาดยิ่งขึ้นจ้า ยัดเข้าไปแบบนี้เลยนะลึกสุด แล้วก็หมุนหมุนซ้ายหมุนขวาขัดไปขัดมานะคะ ประกอบคืนกับที่เดิมนะ นี่สะอาดเอี่ยมเลยค่ะนี่ ขัดทุกซอกทุกมุมอันนี้เราใช้เป็นแปรงสีฟันขัดนะคะเพราะว่ามันจะมีหัวเล็กนะอันนี้มันจะมีแบบซอกเล็กซอกน้อยเยอะแยะเลยนะคะก็จะเหมาะกับแปรงสีฟันมากกว่า
มองเข้าดิ อืมโอเค อ่า
ต่อมาก็ใส่ตัวที่2คืนเหมือนเดิมนะแล้วก็ใส่น็อตด้วย น็อตตรงกลางเลย
โอเค
ใช้ประแจเบอร์10เหมือนเดิมนะคะ หมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อให้น็อตแน่นยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาเป็นหัวจุกนะคะที่อยู่ด้านบน ตรงนั้นนะปึ๊บ ใส่ให้เข้าล็อกนะ อันนี้ก็คือเราขัด แบบเต็มที่ที่สุดแล้วนะทุกคนบางอันมันก็แบบขัดไม่ออกนะคะคราบพวก ไอเนี่ยตากกันทั้งหลายนะเหลืองๆนิดนึงนะ เท่านี้ก็สะอาดแล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมทิ้งถุงตรงนี้ด้วยนะคะเศษที่อยู่ข้างในนะ อันนี้เนี่ยก็ เป็นตัวที่ทำให้ผ้าสกปรกแล้วก็เหม็นเหมือนกันค่ะอย่าลืมทิ้งบ่อยๆเลยตัวเนี้ยก็จะขอไปทำความสะอาดก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมทำความสะอาดเครื่องซักผ้ากันนะ